เอาละครับในวันนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับสวนกรมหลวงชุมพรหรือสวนสาธารณะหนองตะเคียน ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับสืบเนื่องมาจากว่าทางเจ้าของบ้านนั้นได้โทรแจ้งขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบว่าให้ช่วยส่งกำลังเข้ามาให้การช่วยเหลือโดยด่วนหลังจากที่มีการพบสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ซึ่งมีขนาดเท่ากับตัวคนเลยทีเดียวที่ปรากฏทุกท่านได้เห็นอยู่ข้างหน้าในเวลานี้นะครับ ส่วนจะเป็นตัวอะไรนั้นทุกท่านคงจะทราบกันดีแล้วว่าตัวที่มีขนาดใหญ่เท่าคนตัวนี้นั้น น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองนะครับและได้
ป้ายในนยวิ่งเข้าไป
มาจากสวนกรมหลวงชุมพรหรือน่าจะขึ้นมาจากน้ำในหนองของหนองตะเคียนแห่งนี้แหละนะครับ ส่วนการเดินทางมาของตัวเงินตัวทองครั้งนี้นั้นจะเข้ามาในบ้านหลังนี้เพื่ออะไรเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปคุยกับทางเจ้าของบ้านและไปหาคำตอบกันนะครับว่าเจ้าตัวเงินตัวทองที่มีความดุร้ายตัวนี้นั้นเข้ามาในบ้านหลังนี้เพื่ออะไรกันนะครับ ตัวเงินตัวทองนี่มันมายังไงครับ
เดินเดินเลาะกำแพงมา
แล้วก็เข้ามาในบ้านเลยครับ
ใช่เนี่ย
ที่นี่มีอะไรครับบ่ออะไรอยู่เนี่ย
บ่อปลาครับ
เลี้ยงปลาไว้นะครับปลาเป็นนะฮะ
ปลาเป็นครับ
อ๋อตัวเงินตัวทองเข้ามาที่นี่
ใช่ครับ
ครับ แต่จะมากินปลาพี่นะ แล้วถ้าเกิดมันลงไปในบ่อทำไงพี่
หมดดีครับ
มีราคาไหมครับ
มีครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าเกิดมันลงไปได้อะ
ก็ในนี้ก็หลักหมื่นนะครับ
หลักหมื่นเลยนะถ้าตัวนี้ลงไปได้นะ
ครับ
ครับ และนี่ก็เป็นบ่อที่ทางเจ้าของบ้านนั้นได้ไว้ใช้เลี้ยงปลาทะเลที่รับซื้อมาจากพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นชาวประมงนะครับโดยจะทำการนำปลาทะเลมาเลี้ยงไว้ในบ่อแห่งนี้ก่อนที่จะส่งให้กับร้านค้าซึ่งในบ่อนั้นก็จะมีปลาขนาดใหญ่โดยเฉพาะปลาเก๋าและปลาชนิดต่างๆที่มีราคาแพงบางตัวนั้นมีมูลค่าหลายพันบาทเลยทีเดียวรวมๆแล้วในบ่อนี้น่าจะมีมูลค่านับหมื่นบาทหรือหลายหมื่นบาทซึ่งหากเจ้าตัวเงินตัวทองตัวขนาดใหญ่ตัวนี้ลงไปได้นั้นก็คงไม่ต้องคิดกันนะครับว่าจะต้องสูญเงินเป็นมูลค่าเท่าไหร่แล้วนะครับ โอ้โหใหญ่จริง ครับตอนนี้เจ้าที่กู้ภัยก็มานะครับ หนูระวังนะลูก โดเตรียมกดแรงนะ ดิ้น นั่นไง เอาแล้ว ระวัง เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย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 
ตูนก็ขยับรถออกก่อนนะ
ให้ใครเอาเชือกที่ตูดมันไอ้ไม้อะ
หักเหรอเนี่ย
ต้านแรงไม่อยู่
เอาละครับตอนนี้เจ้าที่กู้ภัยก็ จะใช้อุปกรณ์ห่วงเชือกนะครับเมื่อกี้ก็ไม้หักไปแล้วหนึ่งอัน เนื่องจากทานแรงของมันไม่ไหวนะเนื่องจากมีตัวมีขนาดใหญ่อย่างมากและมีความดุร้ายนะครับ ตอนนี้เจ้าที่ได้ไปเอาไม้มาอีกอันหนึ่งนะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็สามารถคล้องไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเอาอยู่หรือไม่อยู่นะฮะ อยู่ไหม ดึงพลิกตัวเลยพี่ดึงไปเลย ดึงขึ้นแบงบนเลยโดจับหางเลย
โอ้ยเหยียบแล้ว
จับหางโด
จับขามัดเลยพี่ ผมจับหางครับกดคอมันเรียบร้อยแล้วครับใครมัดใครว่างมัดแขนขามัน
เอาใจมัดแล้วกันใจ
โดอยู่เปล่า อยู่ไหม
อยู่แล้ว เหยียบอยู่แล้ว
จับขาไฟหลังครับมัดเลย
โดกดไว้กดไว้ นี่นะครับตอนนี้4 คนนะครับดูจะเอาอยู่ไหมครับเนี่ย4 คนนะ ใหญ่มากจริงๆฮะ
จับไฟเลย ไฟหลังนะ
จับแล้วขวาไม่ต้องกลัวแล้ว
ครับตอนนี้ก็จับตัวเงินตัวทองไว้ได้นะฮะ ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นจะนำตัวเงินตัวทองตัวนี้ไปยังไงนะฮะ เพื่อที่จะนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เหมือนมัดตาสัง
ตอนนี้ใหญ่ขนาดถึง4 คนนะครับแทบจะเอาไม่อยู่จริงๆนะฮะตอนนี้ นี่นะครับทั้งเจ้าของบ้านทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เฮ้ย สู้ก่อนสู้ก่อน
ตาครับตาจะเอาไว้เลี้ยงหรือว่าจะเอาไงให้ไปปล่อยวะครับ
เอาอะไรไปยามาเลี้ยงอะ
<laughs> ไม่เอาไว้ใช่ไหมครับตา
ไม่มีอะไรเขามาให้โชคให้ลาภ
เอาไว้โชคให้ลาภนะตานะ โค้งสุดท้ายแล้วอ่ะ
ไป
ครับ
อยู่ดีอยู่ดีเท่านั้นเราไม่ได้ไปเชื่อ
ยังกับจระเข้แล้วเนี่ย
ก็มันไม่มีอะไรนะ
เอ้ย
ขอบอกนะครับ ตัวนี้ใหญ่จริงนะฮะ น้ำหนักน่าจะประมาณ 20 กิโลได้
พอแล้ว อยู่แล้ว
นี่นะครับ น่าจะเข้ามากินปลาในบ้านหลังนี้นะครับ แต่ก็ เจ้าของบ้านมาเห็นเสียก่อนนะฮะ
ถูกนี่ถูกนี่
ต้องมัดไปหลัง
ไม่เอา
เดี๋ยวค่อยล้างมือ
โอ้หนัก
โอ้โหใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริง
เหมือนท้องเลยเนาะ ท้องเบาโดเบา ฮะ มันท้องเปล่า